สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มีคนถามมาหลายครับ พี่สาวทางไกลครับ เพิ่นว่าคือบ่ให้เลข ให้คือเก่าครับ งวดที่แล้วครับ เพิ่นถูกรางวัลที่ 5 เก้าใบครับ พี่สาวทางไกล งวดที่แล้วเพิ่นถูกรางวัลที่ 5 เก้าใบ 128054 128054 เพิ่นได้โชครางวัลที่ 5 ครับ เก้าใบ งวดนี้ครับ เพิ่นซื้อคือเก่า เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ หลายคนถามมา บ่าวหน่องก็เลยได้ไปบอกกับพี่สาวทางไกลครับ แล้วก็ได้เลขมาแล้วครับ เพิ่นบอกว่าซื้อคือเก่า ตามคือเก่า แต่งวดนี้หลายหางครับ งวดที่แล้วเพิ่นซื้อแค่สามหาง แต่เพิ่นว่าเพิ่นก็ซื้อแต่เลขท้ายสามโตนั่นล่ะ แต่เพิ่นก็บ่คิดดอกว่าเพิ่นสิได้รางวัลที่ 5 แต่ว่าเพิ่นขอหลวงปู่สวงครับ เพิ่นขอหลวงปู่สวง เพิ่นเฮ็ดกับหลวงปู่สวง เพิ่นได้อีหลีครับ ยอมรับครับ ถืกเกือบทุกงวดเด้ ถูกรางวัลที่ 5 เกือบทุกงวด บ่ถูก ตั้งแต่ที่บ่าวหน่องคุยกับเพิ่นมานี่ บ่าวหน่องเห็นเพิ่นถูกรางวัลที่ 5 อยู่ประมาณ 3 ถึง 4 งวด คนอีหยังสิดวงดีแท้ บ่าวหน่องก็ยัง บ้า อีหลีครับ แต่ว่างวดนี้เด้อ เพิ่นเน้นให้แค่สามโต สามโตหลัง แต่ว่าสามโตหน้านี่บ่ฮู้เด้อว่ามันสิเป็นตัวใด แต่ว่าก็บ่แน่ครับ อาจสิเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้ แม่นบ่ครับ อาจจะเป็นรางวัลไหนรางวัลหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 รางวัลที่ 4 รางวัลที่ 5 เป็นไปได้เบิดครับ อาจจะเป็นสามตัวท้ายก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เพิ่นเฮ็ดกับหลวงปู่สวง เพิ่นบอกว่าเพิ่นศรัทธาหลวงปู่สวงแฮง เพิ่นเฮ็ดกับหลวงปู่สวง เพิ่นก็ได้ เพิ่นบอกจังซี่เด้ อ่ะ เพิ่นให้มาห้าหางครับ งวดนี้ ห้าหาง เลขสามโต ห้าหางครับ บ่าวหน่องก็ถามว่าหลายบ่สำหรับบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ว่าหลาย แต่สำหรับคนที่เพิ่นซื้อ เพิ่นว่าแค่นี้มันบ่หลาย และเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้นำ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว ซื้อไว้หลายนำ อ่ะ ลองเบิ่งนะครับเด้อ หางแรกครับ 708 709 907 910 แล้วก็ 954 ลองพิจารณาครับ เลขพี่สาวทางไกลครับผม งวดนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ครับผม ไปหาลอตเตอรี่เบิ่งเด้อครับเด้อ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ แต่ว่าเพิ่นซื้อไว้แล้ว เพิ่นซื้อไว้แล้วเลข เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันให้บอกว่าเป็นตัวใด เลขสามตัวทางหน้า แต่เพิ่นซื้อไว้แล้ว อย่างละ 10 ชุด อย่างละเก้าชุด เพิ่นซื้อแต่ชุดใหญ่ครับ เพิ่นว่าคันถืกก็ให้ได้เงินเลย เพิ่นว่า งวดที่แล้วได้เก้าใบ ก็ได้เงินแสนกว่าบาทครับ ดีใจนำเพิ่นครับ เดี๋ยวเพิ่นบอกว่า ปีใหม่ ปีใหม่เพิ่นสิขึ้นมาเมืองไทย แล้วเพิ่นก็สิขึ้นมาไหว้หลวงปู่สวง อยู่กระท่อมบ้านบ่าวหน่องนำครับ จั่งใดก็คอยติดตามเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เอาเลขเพิ่นไปก่อนครับ เดี๋ยวเลขอาจารย์นิรนามรอกันเด้อ บ่าวหน่องยังบ่ทันเห็นพ่อเพิ่นครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องยังบ่ทันเห็นพ่อเพิ่น เดี๋ยวคันเห็นบ่าวหน่องสิฟ้าวเอาคลิปมาลงให้เบิ่ง จั่งใดก็คอยครับ บ่าวหน่องก็ยังคอยอยู่ แล้วก็เลขฝันหลายๆ คนก็ให้มา บ่าวหน่องยังบ่ทันได้เอามาเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิคอยทยอยเว้าลงให้สู่ฟังครับผม มา งวดนี้นะครับเนาะ เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า เดี๋ยวสิเอาคลิปหลายๆ คลิปลงให้เบิ่ง แล้วก็บ่าวหน่องก็ไปบ้านจะบก เดี๋ยวบ่าวหน่องไปบ้านจะบก บ่าวหน่องสิไปเอาดินกระท่อมหลวงปู่สวง ไปซุเทื่อบ่เคยได้มา แต่ว่าถ้าไปรอบนี้ ป้าที่เพิ่นดูแล ป้าที่เพิ่นดูแลกระท่อม เพิ่นบอกว่า ให้บ่าวหน่องเอาดินหลวงปู่สวงไปบูชานำได้ครับ จั่งใดก็จั่งว่ากันนะครับเนาะ เอา ย้ำเลขพี่สาวทางไกลอีกรอบนึงครับผม ย้ำให้เพิ่นอีกแน่ เพราะว่าเพิ่นคนมีโชคครับ เพิ่นคนมีดวง แต่ว่าเว้าซื่อๆ เถาะ ถ้างวดว่าหั้นถ้าเพิ่นบ่ถืกรางวัลที่ 5 เลขมันก็ยังบ่เข้า เพิ่นซื้อ 054 เพิ่นซื้อ 054 กับ 910 เพิ่นซื้อแค่สองหาง แต่ว่าเพิ่นก็ถืกรางวัลที่ 5 ครับ ฟลุก ถามว่าฟลุกบ่ อาจจะฟลุก แต่ว่าคนเพิ่นมีโชค คนเพิ่นมีดวง เพิ่นซื้อเลข เพิ่นก็ถืก ก็จั่งว่ากันนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักสองโต ก็ให้แตกออกนำเลยนะครับเด้อ แตกออกนำ แตกออกนำ ถ้าผู้ใดมักเลขสองโต บ่แน่นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนี่ อาจสิเป็นรางวัลใหญ่ก็ได้ หรืออาจจะเป็น สองตัวท้าย หรืออันสองตัวล่างหรือสองตัวบน อีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ ย้ำเลขพี่สาวทางไกลอีกรอบหนึ่งครับผม 708 709 907 910 แล้วก็ 954 ครับผม เลขพี่สาวทางไกล ฝากไว้พิจารณา หลายคนถามมา บ่าวหน่องก็เลยได้ไปคุยกับเพิ่น เพิ่นก็เลยได้ส่งเลขมาให้เบิ่ง จะได้กันให้ทุกคนได้มีโชคไปนำกัน งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 ครับผม ตอนนี้บ่าวหน่องก็รอพี่ชายครับ รอพี่ชายเฮ็ดกระท่อมหลวงปู่ เพราะว่าพี่ชายเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปเฮ็ดงานครับ อยู่ต่างจังหวัดหลายมื้อ เดี๋ยวเพิ่นมาพุ้นละ อาทิตย์หน้าก็คงจะได้ดำเนินการในการสร้างกระท่อมหลวงปู่ ผู้ใดร่วมบุญมากัน งวดนี้ปู่เห็นแล้วครับ ปู่เห็นแล้ว ปู่เห็นแล้วว่าผู้ใดซอยมา แล้วก็มารับโชคไปนำกัน อาจจะเป็นโชคใหญ่ โชคน้อย ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่เฮาสะสมบุญครับ บ่าวหน่องถามว่าบ่าวหน่องถืกเลขบ่ บ่าวหน่องถืกเกือบซุมื้อ บ่าวหน่องถืกเลขเกือบซุมื้อ แต่ว่ามื้อบ่หลาย มื้อละ 5 บาท 10 บาท พอได้ใช้ไป พอได้ใช้ให้มันหม่มมื้อไป แต่ละมื้อแต่ละเดือนไป ถืกเลขหยัง เทื่อก็ถืกลาวแหน่ เทื่อก็ถืกฮานอยแหน่ แล้วแต่ครับ แล้วแต่มื้อ จั่งใดงวดนี้ก็มารับโชคไปนะครับ สมมุติคันบางมื้ออยากซื้อก็ซื้อเด้ บางมื้อบ่อยากซื้อก็บ่ซื้อเด้ แต่ว่าซื้อบ่หลายครับ ซื้อพอได้ลุ้น เพราะว่าเงินเฮาได้เอาไปใช้อย่างอื่น เงินเฮาต้องเอาไปใช้จ่ายในครอบครัว ก็เจียดมาซื้อเลข 5 บาท 10 บาท ก็ได้ มื้อละเล็กมื้อละน้อย มื้อละ 5 บาท 10 บาท ส่ำนี้ก็เอาครับ พอได้ประทังชีวิตไปนะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่ากับพี่สาวทางไกลครับผม ฝากเลขไว้พิจารณาครับ 708 709 907 910 954 ก็ขอให้ทุกคนจงมีโชคตลอดปีและตลอดไป มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ เฮ็ดหยังกะให้เจริญรุ่งเรือง สวัสดีครับ